สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ไม่ต้องพูดยาวเลยค่ะ ไปลาวพัฒนาค่ะ หนูลืม คิดว่าลงแล้วลืมเฉยเลย ไปแบบไวๆเลยค่ะ ขออภัยนะหนูมาช้า คือลืมจริงๆ คิดว่า คิดว่าลงไว้แล้วสงสัย อุ้ยลูกแม่ นะคะ เท่านี้ค่ะ ถ้าจะเบิ้ลก็ ศูนย์ศูนย์ ถ้าจะเบิ้ลนะทุกคน ถ้าจะเบิ้ลนะ ชุด ชุดนะทุกคน นะคะ นี่เลยนะคะ เด่นสองห้า สองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะคะ ลืมลืมลืม ขออภัยหลายๆ นี่คือเน้นนะ นะคะ ไปศูนย์เก้าสี่ทุกคน ศูนย์เก้าสี่นะคะ ศูนย์เก้าศูนย์สี่ เก้าสี่ อ่ะ ลาวพัฒนาค่ะ